แมงกะพรุนหัวกระสุนกินได้จริงหรอ ฟังไว้รู้ก่อนลอง นี่มันตัวอะไรเนี่ย กลมๆดึงๆ เหมือนมาจากต่างดาว แต่มันดันกลายเป็นของอร่อยซะงั้น เจ้านี่คือ แมงกะพรุนหัวกระสุน หรือลูกปืนใหญ่แห่งท้องทะเล ใช่ค่ะ ที่เห็นตัวกลมๆแบบนี้ เนื้อข้างในของมันนี่แหละ คือสุดยอดวัตถุดิบ พอเอาไปแปรรูปแล้ว เนื้อจะกรุบมาก เคี้ยวเพลิน เป็นแหล่งคอลลาเจนชั้นดีเลยนะ คนเลยนิยมเอาไปทำยำ สุกี้ยากี้ หรือลวกจิ้มแซ่บๆ น่ากินใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยวก่อน ฟังคำเตือนสำคัญก่อนค่ะ ถึงจะกินได้ แต่เจ้าหัวกระสุนนี้ก็มีพิษอ่อนๆนะ ผิวของมันสามารถปล่อยเมือกพิษออกมาได้ เมื่อถูกรบกวน ถ้าไปสัมผัสโดยตรง อาจทำให้ผิวหนังระคายเคืองหรือคันได้ ดังนั้นถ้าไปเจอที่ชายหาดหรือในทะเลแล้วก็ ห้ามจับเล่นเด็ดขาด และการนำมาทำอาหารต้องผ่านกระบวนการที่ถูกต้องโดยผู้เชี่ยวชาญเพื่อกำจัดพิษออกไปก่อนนะคะ สรุปก็คือ อร่อยและมีประโยชน์ แต่ต้องจัดการให้ถูกวิธี ใครเคยกินเมนูไหนจากเจ้าแมงกระพรุนหัวกระสุนบ้าง คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อย